เตรียมตัวให้พร้อมนะครับกับกฎ เจ็ด สิบเอ็ด สี่ นะครับที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าแบบเดิมๆนะครับว่าเปลี่ยนไปยังไงมันคืออะไร วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ในอดีตนะครับก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะเห็นกระบวนการซื้อของลูกค้านะครับว่ามีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการถูกกระตุ้น เรารู้จักสินค้ารู้จักบริการ หรือรู้จักร้านนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เช่น เราเดินผ่านหน้าร้านเขา เราเห็นป้ายบิลบอร์ด เราเห็นแผ่นพับ หรือเรารู้จักผ่านคนอื่นๆ ก็เป็นการถูกกระตุ้นให้รู้จักกับสินค้าหรือบริการนี้ สอง คือเรื่องของ first moment of truth ครับคือจังหวะ moment แรกครับที่เราได้มีการเข้าไปลองดูในร้านค้า ไปลองเปรียบเทียบพิจารณาว่าจะซื้อหรือยังไม่ซื้อ อาจจะได้ทดลองใช้ อาจจะได้พูดคุยกับคนที่เป็นเซลล์ และ สาม คือเรื่องของ second moment of truth ครับ คือจังหวะที่เราอะได้ซื้อสินค้านั้นมาแล้ว หรือได้ใช้บริการนั้นมาแล้ว มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ครับว่าเรารู้สึกประสบการณ์กับสินค้าและบริการนั้นยังไงบ้าง จาก สาม ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะว่ามันเป็นอะไรที่ลูกค้าของเราอะครับ เขาเลือกที่จะใช้สินค้า ซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆ แต่ว่าสมัยนี้ครับพอเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา จะสังเกตได้เลยว่าพฤติกรรมการซื้อหรือพฤติกรรมการเลือกใช้บริการของคนอ่ะมันซับซ้อนขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีงานวิจัยนะครับ แล้วก็เป็นการ study จากทางฝั่งของ Google เองนะครับ แล้วเขาเรียก moment ที่เป็น moment แบบใหม่นะครับ เข้ามาคั่นระหว่างเรื่องของการถูกกระตุ้น กับจังหวะแรกนะครับ หรือ first moment of truth เนี่ยเขาเรียกมันว่า zero moment of truth หรือ ZMOT มันคือพฤติกรรมที่มีความซับซ้อนครับ ในเรื่องของการหาข้อมูลเกี่ยวกับบริการ หารีวิว เปรียบเทียบสินค้า หลายๆ คนน่าจะเริ่มมองเห็นภาพของตัวเองใช่ไหมครับว่าก่อนจะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการอะไรเนี่ย ตอนนี้เริ่มหาข้อมูลมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปอ่านบล็อก การดูรีวิวโซเชียลมีเดีย เค โอ แอล เป็นยังไงบ้าง หรือผ่าน Search Engine อย่าง Google ต่างๆ อันนี้แหละครับทุกคนที่เขาเรียกว่า ZMOT แล้วเจ้ากฎ เจ็ด สิบเอ็ด สี่ มันคืออะไร ตาม study ของทาง Google นะครับ เขาบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับวิธีที่เราใช้ในการค้นหาสินค้า เปรียบเทียบ รีวิว ผ่านช่องทางต่างๆ ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ เรามาเริ่มที่ เจ็ด กันก่อน เขาบอกว่า เจ็ด เนี่ยคือ เจ็ด ชั่วโมงที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาในการหาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนั้นๆครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดีย หาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ หาข้อมูลผ่านการอ่านบล็อก หรือหาข้อมูลผ่านการถามเพื่อนๆก็ได้นะครับ ถัดมาคือ สิบเอ็ด หมายถึง สิบเอ็ด touch point ครับ ลูกค้าของเรานะครับจะต้องเคยเห็นแบรนด์ของเรานะครับอย่างน้อย สิบเอ็ด ครั้งครับ ถึงจะเริ่มตัดสินใจในการซื้อสินค้าหรือบริการของคุณได้ มันยากมากๆนะครับที่สมัยเนี้ยเราจะเห็นแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเพียงแค่ครั้งแรกแล้วตัดสินใจซื้อเลย ซึ่งการที่เราจะสร้าง สิบเอ็ด touch point ของเราให้กับลูกค้าของเรานะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นจากหลากหลายแพลตฟอร์มหรือหลากหลายสื่อมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบทความ ป้ายบิลบอร์ด การส่งอีเมล การส่ง เอส เอ็ม เอส การเห็นโฆษณาของเราผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือถ้าเรามีหน้าร้านก็นับเป็นหนึ่ง touch point เช่นเดียวกัน และสุดท้ายครับก็คือ สี่ สี่ ในที่นี้หมายถึง สี่ location อ้าวแล้วร้านมันมี สี่ location มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าถ้าคนเนี่ยเจอ สิบเอ็ด touch point ของคุณแล้ว แล้วเขาเริ่มจำแบรนด์คุณได้ เขาเริ่มสนใจแบรนด์ของคุณ เขาจะไปหาข้อมูลของบริษัทหรือเว็บไซต์ของคุณ หรือโซเชียลมีเดียของคุณอย่างน้อย สี่ ครั้งครับ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อหรือใช้บริการของคุณนั่นเอง เช่นนาย A อาจจะมีการเห็นโฆษณาตัวหนึ่งเกี่ยวกับเก้าอี้นวดไฟฟ้าอ่ะแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอะสนใจอยู่นะ แต่เขาอะไม่ได้สนใจแบรนด์นี้เป็นพิเศษ มันมีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่ง อันส่งโฆษณา ส่งอีเมลมาหาเขาทำ เอส เอ็ม เอส Marketing มาหาเขา รวมถึงยิงโฆษณามาหาคนเนี้ย แล้วคนเนี้ยเจอโฆษณาทั้งหมดรวมกันทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง กลายเป็น สิบเอ็ด Touch Point เลยทำให้ผู้ชายคนเนี้ยหรือนาย A เนี่ยเลือกที่จะติดต่อแบรนด์แบรนด์นี้แล้วเข้าไปดูครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shop เว็บไซต์ Shopee Lazada รวมกัน สี่ แพลตฟอร์ม เพื่ออาจจะพยายามติดต่อกับแอดมิน หรือพยายามถามหาโปรโมชั่นอื่นๆ และนี่แหละครับ คือกฎ เจ็ด สิบเอ็ด สี่ ซึ่งสรุปง่ายๆนะครับทุกคนว่าในสมัยนี้นะครับพฤติกรรมการซื้อของของเรานะครับมันเริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็มันไม่เหมือนเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วมากๆ โดยที่ในยุคนี้อินเทอร์เน็ตเป็นปัจจัยที่สำคัญที่กระตุ้นการซื้อของได้ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ถูกกระตุ้นโดยสื่อต่างๆ ที่ส่งโฆษณาส่ง feed มาหาเราในแต่ละวันเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้อยากได้ของบางอย่างถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบรนด์นั้นบ่อยเข้า เห็นมากกว่า สิบเอ็ด ครั้ง เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากติดต่อแบรนด์นี้ และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราอยากจะอยู่ใน สิบเอ็ด touch point เหล่านั้น เราก็จะต้องทำการตลาดออนไลน์ของเราครับให้ไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆ แต่แต่ละธุรกิจก็มี touch point ของตัวเองที่ไม่เหมือนกันครับ อย่างบางธุรกิจเนี่ย touch point ของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่บนเว็บไซต์ บน Search Engine การยิงโฆษณาบน Google บางกลยุทธ์ของธุรกิจก็อาจจะไปอยู่บนโซเชียลมีเดียหรืออยู่บน e-commerce platform ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะครับหา สิบเอ็ด touch point ของเราให้เจอ และอย่าลืมนะครับว่าเราต้องมีแพลตฟอร์มอย่างน้อย สี่ ที่เพื่อให้ลูกค้านะครับเลือกที่จะ interact กับเรา เลือกที่จะติดต่อเรา และอย่าลืมนะครับทุกคนว่าตอนนี้โมเดลอ่ะมันไม่ใช่มีแค่แบบกระตุ้นไปหาของแล้วก็ซื้อของรีวิวอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ละ มันมี zero moment of truth ก่อนที่จะเลือกซื้อและใช้บริการนั้นๆ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองนะครับ